สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกม อ่าเวดี้ไม่ใช่สิเวดี้อะไรวะ เวดี้อ่านไม่ออกตัว
เอดี้ไฟเอ็ม
ดูก่อน นี่แต่ว่าเริ่มไหมผมเริ่มโหบรรยากาศฝนตกว่ะ
แบบไหน
เสียงฝนตกไง นี่ไง เฮ้ยเปลี่ยนสีเฮ้ยไงผมขอแล้วกดสีเป็นงูชม ตรงไหนวะ ตรงไหนเฮ้ย อ๋อกดสีโอเคแบบเออเอาสีนี้อ่ะสวยกว่า เนี่ย คุณทำ วันนี้ได้ดีหรือเปล่า เออ ไม่แน่
เย็ด
เย่อ่ะใช่ ก้าวไม่ยับไป คุณ คุณสปายหรือเปล่า ใช่ นายดูห้องรอบๆดิแต่ว่า อะไรวะ โอ้ โห หน้าต่างเหรอโอ้หลอนเชื่อหลอนเลย เสียบรรยากาศเป็นยังไง เอ่อไม่ใช่คุณรู้สึกว่าบรรยากาศเสียงนี้เคยคุ้นไหม ใช่ ก็ฝนตกนั่นแหละ คุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน มหาสารคาม
มองไปที่หน้าจอ
ที่ไม่ไม่ใช่ที่นี่เรา กูตกใจ อ่ะตีสี่แล้วนี่ <laughs> กูทำอะไรตอนตีสี่วะเนี่ยคุณมีศัตรูไหมมีก็คือไอ้ต้าแหละ <laughs> คุณมีศัตรู คุณคิดว่าถ้าคุณหายไปคนอื่นจะหาเจอไหม มีคนไหนก็ได้ที่ช่วยได้คนไหนก็ได้ คุณเชื่อฟังพระเจ้าไหมเชื่อทุกอย่างแหละ คุณคิดว่า ถ้าคุณถ้าคุณ ถ้าคุณอยู่ที่ปล่อยที่อิสระคุณจะ work ไหม ใช่ ฮะ อะไรอ่านไม่ออกว่ะ yes ก็กัน นายอยู่ห้องใช่ไหม คุณปิดไฟคิดว่ากลัวไหม เออชีวิตจริงกลัวแต่ว่าในเกมไม่ไม่รู้แต่ไม่กลัวมั้ง โอ้ โอ้ my god เชี่ยโคตรร้อน กูคิดว่าคุณเคยตายไหม เออไม่ กูยังไม่ตาย คุณเคยความสะอาดโต๊ะ ล่าล่าสุดเท่าไหร่ ผมไม่ได้ความสะอาดเลย <laughs> โต๊ะผมมีโทรศัพท์เอ่อมีที่พ่นจมูกของผมกับเอ่อตุ๊กตาโกโควา ไม่ เออไม่ไม่ได้สะอาดโต๊ะไม่ได้สะอาด ผมเคยกดแฟ้มดูว่ามีแฟ้มอะไรใช่ไหม แฟ้มอะไร ว่างเปล่า ดูไม่ได้ ไฟล์คุ้นๆไหม บ้าว่างเปล่า <laughs> ไม่มีภาพเลยดูว่างเปล่าว่างเปล่า โฟลเดอร์อะไรเอาวางไม่ทัน คุณมีอินเทอร์เน็ตไหมมีเนี่ยมีทุกอย่างเออแต่ไม่รู้ดิ <laughs> โกรธทำไมวะ คุณมีศัตรูจริงไหม
คนไม่ดู
ไม่มีมึงนั่นแหละอีกครั้ง อะไร เอ่อ เนี่ยอ๋อภารกิจสร้างเกมอ๋อหรือวะ อ๋อไม่ใช่อ๋อรู้ละ ถึงคุณมีตัวตนจริงหรือเปล่า มี เนี่ยมีมีเนี่ยมี มีคุณอยู่คนเดียวไหม ไม่อยู่มีต้าอยู่ นายมีตัวตนจริงหรือเปล่า ผู้หญิงทำไมวะ มี อะไรข้างหลังคุณ เชี่ยวูบ อาเบ ว้าว
งอกินห้องเหรอ
เชี่ย ตกใจ โอ้โห โคตรหลอน ผู้ชมเดี๋ยวนะ โอ้หัวใจผมเต้นเลย คุณอยู่คนเดียวจริงไหมไม่ อยู่กับพี่ต้าเลย ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อืมใจละ คุณใจเย็นยัง กูไม่กูเหนื่อย อืม ถ้าคุณไม่มีตัวตนจริงเหมือนเอ้ยคุณตัวจริงหรือเปล่าไม่เหมือนคุณเหมือนคุณชอบแบบอ๋ออ๋อมันเป็นบอทเหรอวะจะไม่ได้ คุณใช่กัน คุณ คุณมีชีวิตอยู่ไหม อยู่เคยอยู่ คุณรู้รู้คุณคือใคร รู้ คุณรู้สึกจะเกิดอะไรขึ้น เออ ไม่รู้ไม่รู้ คุณคิดว่าหาทางออกจากที่ห้องนี้ได้หรือเปล่า ใช่ ปันปันโป เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย ซาด ปันโป
มันเรียกชื่อมึงเหรอ
เออ ซาด เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เออใช่ก่อนใช่ละชื่อกูแหละ คุณคิดว่าอ่านอะไรวะไม่กูอ่านไม่ออกโอ้ ขอถือลูกบิดได้ไหม ถือไม่ได้เหรอถือได้ มีแต่ทิ้ง คุณไม่รู้ว่าขอพักก่อนกลืนหน้า โลเพกีทิ้งแม่ง เออไม่รู้ดิอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกมันยากจังวะ คุณต้องการต้องการอะไรวะ ไม่รู้ ดูไปมองที่หน้าต่าง เฮ้ย ประตูที่ข้างหน้าแค่ฉันสร้างกับคอมพิวเตอร์บ้านประตูต่อไป และที่นี่ไม่ใช่เรื่องจริงฉันสร้างพวกนายมา โว้ว ฉันจะจะได้จะช่วยนายตอนที่นายฉันจะออกปล่อยอิสระ นายก็ทำสำเร็จ ฉันปล่อยนายอิสระ อ้าว ออกให้เลยเหรอ โอเค เมื่อกี้ ที่ผม เมื่อกี้ผมอะไรอะ เมื่อกี้ผมได้ยินมา มันถามชื่อปันโป ชื่อนี้มันอีเมลผม นั่นแหละแต่ผมโคตรหลอนเลยเนี่ยเขาจำสแกนแต่ว่าห้ามบอกชื่อผมกลัวมากหลอนเลย ผมแหละขนลุกการบอกชื่อเลยแหละ โอ้ย โอเคครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนี้บ๊ายบาย